ชั่วโมงสุดท้ายเป็นเรื่องอาวุธศึกษา นะครับเป็นเรื่องอาวุธศึกษาและการใช้อาวุธ หลักการยิง ระงับเหตุยิงต่อสู้กับคนร้ายนะครับ ถามก่อน ใครยังไม่มีอาวุธปืนบ้างท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านในห้องนี้ โอ้ยชิบหายแล้วกู เวน เอาใหม่อีกทีที่ใครยังไม่มียกมือ ท่านต้องมี ท่านต้องมี นะครับ คือหนึ่งเนี่ย มีสองกระบอก ขออนุญาตท่านนายอำเภอซื้อ ปืนสวัสดิการ นะครับสวัสดิการกรมการปกครองอ่ะ ซึ่ง อย่างก๊อกเนี่ย อย่างเงี้ยสีดำนะอันนี้ผมไปชุบสแตนเลสสีขาว สีดำเนี่ยก๊อกคอมมานโด 29,800 แต่ท้องตลาดมัน 85,000 บาทอะ เราถูกกว่า ครึ่งเพราะว่าทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กับท่านนายกรัฐมนตรีสมัยท่าน อนุพงษ์ท่านพลเอกประวิตรท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านก็เมตตารู้ว่าเราเงินเดือนน้อยแต่จำเป็นต้องปฏิบัติหน้าที่ ก็ อนุญาตให้เป็นปืนสวัสดิการ คนที่มีสิทธิ์ซื้อคือกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และพวกข้าราชการ นะครับโดยห้ามโอน5 ปี นะครับ ท่านก็ซื้ออย่างเงี้ย5 ปีถึงจะโอนได้สมมติท่านกำนันเนี่ยท่านซื้อไป แล้ว ท่านเกษียณอายุไปก็ยังโอนไม่ได้นะต้องครบ5 ปีถึงจะโอนให้ลูกได้อะไรได้นะครับ ท่านไปซื้อเถอะครับ มันจำเป็นต้องมี ในเมื่อท่านบากหน้ามาเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้ว เวลามีเหตุท่านไปแต่ตัวไปยกมือไหว้อย่างเดียวเนี่ยมันคุยกันไม่รู้เรื่อง ลูกซองก็แนะนำให้ไปซื้อลูกซองไม่ต้อง automatic นะ เดี๋ยวท่านจะไม่เข้าใจระบบการยิง ไปซื้อลูกซอง ไอ้คอมมานโดอ่ะ ลูกซองคอมมานโดอ่ะใส่ลูก5 นัด ปึ๊กปึ๊กมาอย่างเงี้ยสั้นๆเล็กๆถอดพันท้ายออกก็ใส่เป้ได้ ท่านดู ราคา 16,000 บาท ท้องตลาดมัน 30,000 กว่าบาท ของเราถูกกว่าครึ่งหนึ่ง ท่านซื้อ และผู้ใหญ่บ้านกำนันที่เป็นผู้หญิงอ่ะผู้ช่วยท่านที่ดีที่สุดคือใครรู้ป่ะ ฮะ ผัวเรานั่นแหละ ฮะ ไม่มีผัวก็เอากิ๊กก็ได้วะ ตั้งกิ๊กเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านน่ะ ไปไหนมันร่วมเป็นร่วมตายกับเราไงนะฮะ ตอนนี้ถามว่าผมจะเอารุ่นเก่าให้แนะนำก่อนปืนกระบอกนี้เป็นปืนรีวอลเวอร์.38 ผมใช้ตั้งแต่อายุ12 ขวบ 12 ขวบอาผมให้ใช้นะครับ ผมยิงต่อสู้กับคนร้าย ที่บ้านลุงไข่โตสุข ตอนนั้นผมอายุ12 ขวบหรือ13 ขวบเท่านั้นเอง นะฮะสมัยนั้นก็บอกละ800เป็นปืนของอาผม พออาผมเสียชีวิตแล้วก็ ผมก็เขาไม่โอนทะเบียนให้ผมผมก็เลยเอามาจดขึ้นปืนเถื่อนปี 2518 ก็เป็นของผมไปนะฮะแต่ว่า ผมสำหรับยิงเร็วผมก็เลยตัดนกด้วนไป นะครับ แต่นี้ หลักการใช้ปืนลูกโม่เนี่ย หรือปืนแมกกาซีนเนี่ยอันนี้เป็น US Army ผมใช้วิสามัญคนร้ายไปเยอะไง พอวิสามัญไปก็ต้องส่งให้พนักงานสอบสวนเขาก็ส่งเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานเขาก็ทา น้ำกรดเพื่อจะกัดดูเลขว่าปืนผมมีร่องรอยขูดค่าขีดลบไหม มันก็เป็นสนิมลามไปหมดเลย ผมก็ต้องไปให้ช่างทำจนโล้นเป็นอีเหม่งไปแล้วเนี่ย นะฮะ ผมจะแนะนำระบบปืน automatic กับปืนรีวอลเวอร์ให้ท่านทราบเบื้องต้นก่อนนะครับส่วนไอ้ปืนกล็อกเนี่ย เป็นปืนปัญญาอ่อน ขึ้นลำแล้วก็ เหนี่ยวยิงตึ้ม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 ไม่ต้องปลด safe ไม่ต้องอะไรเลยแต่ถามว่ามันจะลั่นไหมมันไม่มีทางลั่นหรอกครับ โยนจากตึก20 ชั้นมันก็ไม่ลั่น เพราะมีระบบไกข้างหน้าเนี่ยระบบ safe ไกข้างหน้าเนี่ยนะฮะ แต่หลักการ ของการใช้ปืน ตูดผมพูดไม่เพราะหน่อยนะแต่จะจำง่ายตูดโบรูโบ ไม่เหนียวไม่ลั่นยันเกษียณท่านพูดตามดิ พูดแบบเด็กมัธยม เมื่อกี้เด็กอนุบาลเนี่ย เอามัธยมพูดหน่อยสิตูดโบรูโบไม่เหนียวไม่ลั่นยันเกษียณ อย่างนี้เขาเรียกพูดแบบมัธยม หนึ่ง อย่าถามว่าปืนมีลูกไหม รับปืนมา ต้องคิดว่ามีกระสุนอยู่ในรังเพลิงเสมอ ถ้าเหนียว ลั่นแต่ถ้าไม่เหนียวยังไงก็ไม่ลั่น วิธีจะไม่เหนียวคือห้ามเอานิ้วเข้าโก่งไก่ นิ้วชี้อย่างนี้นี่นิ้วชี้อย่างนี้ ห้ามเอานิ้วเข้าโก่งไก โดยเฉพาะท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านตำรวจบรรจุใหม่ชอบเอานิ้วเข้าโก่งไกกลัวยิงไม่ทันพอมีอะไรตบเขาไปทีลั่นปังเลยตกกระจายหงายท้อง ไม่ใช่ไอ้คนโดนตบหงายท้องนะไอ้คน ตบเขาแหละหงายท้องเพราะไม่ตั้งใจยิง ข้อหาที่ได้รับคือพยายามฆ่า นะครับ นิ้วต้องออกนอกโก่งไกอย่างนี้ การจับด้ามปืน จับเหมือนเลื่อย ดึงเลื่อย เลื่อยลันดานะชักอะ บีบหน้าบีบหลังถ้าจับแบบค้อนมันจะกำอย่างนี้ใช่ไหมท่านจับ หนีบหน้าหนีบหลัง อุ้งมือเข้าไปให้ชิดด้านบนเนี่ย ชิดด้านบน ด้านนี้ดันด้านนี้ดึง ด้านนี้ดันด้านนี้ดึงเหยียดไป แต่เวลาคลิปผมยิงปืนท่านจะเห็นว่าผมทำไมย่อมาอย่างนี้ ย่ออย่างนี้ผมเร็วกว่าเหยียดอย่างนี้หน่อยไงขึ้นมาผมก็ตึ๊บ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 ไปอย่างนี้ นะครับ มันบรรจุลูกได้เยอะ บรรจุลูก ถ้ามาตรฐานจากโรงงาน15คาลัมเป็น16นัด แต่มันเสริมตูดได้อีก2ก็เป็น17บวก18แต่ท่านสามารถใช้แม็กสำรองเนี่ยเป็นแม็กของปืนกล็อก17มันบรรจุ19เท่ากับ20คาลัม แล้วท่านมีแม็กอะไรอีก2แม็กก็58นัดแล้วจะไปล้อมจับไอ้แป้งเนี่ย ท่านก็อุ่นใจ อ้าวมาพูดเรื่องไอ้แป้ง ใครอยากฟังเรื่องไอ้แป้งบ้าง ไอ้แป้งเนี่ยนะ ผมดูคลิปมันยิงปืนแล้วมันไม่ได้มีความชำนาญหรือเก่งกาจอะไรอะนะครับผู้ใหญ่บ้านก็รับมือได้ แต่ไอ้ตำรวจที่เขาเกณฑ์ไปแห่ไปแล้วรถไปจอดริมทางไอ้พวกห่าเนี่ยแม่ไร้ประโยชน์ มันไม่มีทางออกมาทางนั้นหรอก จะทำให้ได้คือไม่ต้องแต่งเครื่องแบบเลย เอาเปเป้มุ้งยากันยุงและเสบียงไป นะครับ ไปถึงก็เอามอเตอร์ไซค์จอดซุ่มเอากิ่งไม้คุม แล้วก็ผูกเปดัก เส้นทางที่คิดว่าถ้าเราเป็นไอ้แป้งเราจะหนีออกทางไหน ไปดักตรงนั้นแหละ อย่างเงี้ยมีโอกาสเจอและไม่ต้องแต่งเครื่องแบบหรอกเพราะไอ้แป้งมันมาเห็นเนี่ยมันก็ไม่ยิงเรา แต่ถ้ามันเห็นแต่งเครื่องแบบแต่งกำนันผู้ใหญ่บ้านมันอาจจะยิงเพราะคิดว่าจะไปจับมัน แต่ถ้ามันเห็นเราแต่งแบบชาวบ้านนะ มีย่ามไปใบหนึ่งมีปืนสั้นติดไปด้วย ไอ้แป้งไม่ยิงอ่ะมันได้แต่ลุงมีข้าวไหมขอข้าวหน่อย ลุงมีมอไซค์ไหมเดี๋ยวเช่ามอไซค์หรือผมซื้อจะได้ขี่หนี คนมันกลัวตายอ่ะ นะ ถ้าวิธีอย่างเงี้ยจะได้แต่ก็ต้องส่งชุดปฏิบัติการ 5-6 ชุดเข้าไป มีกระท่อมตรงไหนก็ชาร์จกวนเข้าไป วางกับสะดุดเข้าไว้ในเส้นทางเดิน เดี๋ยวมันเดินผ่านมาสะดุดป๊อกเข้าก็ไม่เอาตายหรือเอาเตือนก็แล้วแต่ นักรบเขาว่ากันแต่เราเนี่ย และบ้านคนที่รอบป่าเนี่ยจัดตำรวจนอกเครื่องแบบไปนอนเลยอาศัยนอนบ้านนี้ก็อาศัยนอนคนอาศัยนอนคน มันโซซัดโซเซออกจากป่าได้สิ่งแรกที่มันจะหาก็คือ เสบียงอาหารผมว่าคนจับได้เผลอๆเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ และผู้ใหญ่บ้านจะได้เงินรางวัลล้านบาทนะ เพราะมันต้องไปขอข้าวบ้านใครก็โทรผู้ใหญ่มันมาขอข้าวบ้านฉันแล้ว ไอ้ผู้ใหญ่ก็ได้ไป500,000ในบ้านที่มันมาขออีก500,000ก็บอกตำรวจตำรวจก็ยิงไอ้แป้งตายก็ปลอดภัยทั้งผู้ใหญ่ทั้งชาวบ้านเงินรางวัลก็ได้ ตำรวจก็ได้หน้าอีกแม่วิสามันไอ้แป้งได้ ผมว่าเดี๋ยวมันก็น่าจะจบอย่างนี้ นะ แล้ว แนะนำเรื่องปืนก่อน อันนี้เป็นปืนลูกโม่ บ้านนอกเราเรียกลูกโม่ ใครรู้จักบ้างเนี่ย ใครไม่รู้จักยกมือ ชิบหายแล้วเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่รู้จักปืนตาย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  ไม่ได้ เราบวชพระเนี่ยก็ต้องรู้ว่าอันไหนเป็นตาลปัตรอันไหนเป็นบาตรอันไหนเป็นกาน้ำเป็นเรื่องที่เราต้องรู้ นะครับ แล้ว ปืนเนี่ย คนที่จะมีครอบครองได้ต้องได้รับอนุญาตจากนายอำเภอ กรณีที่ เราไปตั้ง ชุดคุ้มครองหมู่บ้านตั้งด่านในหมู่บ้านเราเพื่อป้องกันหมู่บ้านเราแล้วไปเจอคนพกพาอาวุธปืน ถามเขาว่า ใบญาติเป็นของใคร ถ้ามันบอกของมึงของตัวเอง มันมีทะเบียนเขาเรียกมีป.4 นะครับ ท่านก็ตั้งข้อหา ถามเขาว่ามีใบพกพาไหม ถ้าไม่มีใบพกพาตั้งข้อหาอะไรจดไว้อ่ะ จดไว้ครับท่านจะได้ตั้งข้อหาถูก พกพาอาวุธปืน หรือเครื่องกระสุนปืน พกพาอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืน ติดตัว ไปในเมือง หมู่บ้าน หรือทางสาธารณะ โดยไม่มีเหตุอันควร จำเป็นหรือเร่งด่วน และ ไม่มีใบอนุญาตให้พกพาอาวุธปืนติดตัว อันนี้เขาเรียกข้อหาพกพา นะครับปืนอยู่ในรถปืนอยู่ในเอวปืนอยู่ในย่าม ถ้าเขาบอกปืนเขาทะเบียนเป็นของพ่อทะเบียนเป็นของลูกทะเบียนเป็นของเพื่อน ข้อหาพกพาข้อหาเบื้องต้นแต่พอเราไปส่งตำรวจ พนักงานสอบสวนเขาจะให้มันเอาทะเบียนมาแสดงเขาไม่มีทะเบียนมาแสดงนะ เขาจะโดนเพิ่มข้อหาอีกหนึ่งข้อหา <coughs> มีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต อันนี้เป็นข้อหาหนักนะโทษจำคุกเลยโทษจำคุกเลยศาลจะลงโทษจำคุกเลย6 เดือนรอลงอาญา2 ปีนะครับ อ้าวอันนี้อีกข้อหาหนึ่ง พอเราเจอปืนกระบอกนี้ นะครับ ผมพกติดตัวไป เราดูที่เลขกทเลขพบเลขรบ เลขประจำตัวปืนเลขทะเบียน ปรากฏว่าไม่มีทะเบียนเป็นปืนเถื่อน ก็ข้อหาเดียวกันกับที่ให้จดไปเมื่อกี้คือมีอาวุธปืนครอบครองโดยไม่รับอนุญาต และ <coughs> ข้อหาแรกพกพาเนี่ยเป็นข้อหาหลักนะ แต่ข้อหาที่สองกับข้อหาแรกบวกกัน จำคุก1,000,000% 8 เดือนหรือปี8 เดือนหรือปี6 เดือน <coughs> ติดคุกแน่ นะครับ